ครับ สวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้เอาสายประหยัดมาแนะนำนะครับผมนะฮะสายประหยัดและชอบแบบไม่เหมือนใครนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นคันไฟเบอร์นะฮะแต่ยาว สิบสอง ฟุตเลยนะครับผมตัวนี้เป็นคัน วีว่า สปินมาสเตอร์ นะครับผมตัวนี้ยาวถึง สิบสอง ฟุตนะครับผมก็คือความชอบไม่เหมือนใครนะครับผมชอบยาวกว่านะฮะตัวอื่นขนาดอื่นผมไม่ได้เอามานะฮะผมเอามาแต่ สิบสอง ฟุตนะฮะเพื่อความชอบที่ไม่เหมือนใครนะครับผมนะสิบสอง ฟุตนะฮะตัวนี้หาซื้อยากนะครับผมแต่ที่ร้านมีจำหน่ายนะครับผมตัวนี้นะฮะราคาจำหน่ายก็ไม่แพงนะครับผมคันนี้ห้าร้อยแปดสิบบาทเองนะครับผมนะฮะเป็นด้ามยางนะฮะด้ามยางนะฮะนะฮะเป็นคันไฟเบอร์นะครับเป็นคันไฟเบอร์อย่าลืมนะครับเป็นคันไฟเบอร์ไม่ใช่กาไฟนะฮะถ้ากาไฟก็เอาแบงค์พันขึ้นเลยนะครับใบเดียวไม่เผลอๆไม่พอนะครับสิบสองฟุตนะฮะวันนี้ก็เลยเอาเอาคันไฟเบอร์มาขายนะครับตัวนี้นะฮะเป็นยาวสิบสองฟุตนะฮะยาวสิบสองฟุตโดยปกตินี่สิบฟุตก็ว่ายาวแล้วนะครับผมแต่ด้วยความชอบไม่เหมือนใครนะฮะเล่นกันถึงสิบสองฟุตกันไปเลยนะครับผมนะเป็น วีว่า สปินมาสเตอร์ นะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าสีนะครับผมสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงสีส้มและสีทองนะครับผมนะฮะ weight คันนะ weight คันตัวนี้ weight คัน weight คันจะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับก็คือน้ำหนักเหยื่อที่แนะนำให้ใช้นะครับผมคันพวกนี้ก็ไม่ได้แข็งมากมายอะไรมากมายนะเพราะเป็นคันไฟเบอร์นะครับผมแต่แน่นอนมันก็ต้องเหนียวบ้างแหละนะครับผมนะฮะเมื่อก่อนก็ใช้กันนี่แหละครับพวกนี้แหละคันพวกวีว่านี่แหละครับผมเป็นคันไฟเบอร์ที่ใช้ใช้กันอยู่นะฮะเดี๋ยวนี้ก็จะข้ามไปเป็นกาไฟกันเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะแต่ก็ยังมีขายนะคันไฟเบอร์นะครับสำหรับคนงบน้อยฮะอยากตกปลาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเมื่อก่อนก็ดึงปลาตัวละสิบกว่าโลอะไรก็คันไฟเบอร์กันทั้งนั้นแหละนะครับผมนะตัวนี้สิบสองฟุตนะครับเน้นย้ำสิบสองฟุตไม่เหมือนใครนะครับผมนะสนใจสินค้าทักได้นะครับผมเฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ นะฮะเดี๋ยวผมลงทิ้งไว้ในตรงคอมเมนต์ให้นะครับผมนะฮะยาวนะครับผมยาวนะครับยาวยาวนะครับผมอย่าให้เหมือนใครนะครับวางกับคนข้างๆของผมยาวกว่านะฮะเป็นคันไฟเบอร์นะครับผมนะรีซีก็ใหญ่ๆดูนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็ราคาก็ไม่แพงนะฮะใช้งานได้แต่ชอบยาวนะฮะสนใจสินค้านะฮะลองดูนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม วีว่า สปินมาสเตอร์ นะครับผมสิบสองฟุตนะฮะโอเคครับผมครับสวัสดีครับ